เรื่องราวของโสเภณีชาย ที่เป็นอาชีพที่เกิดขึ้นมา ในช่วงเวลา 40-50 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งก็มีคู่กันมากับอาชีพระบำโป๊ชาย ซึ่งเรียกกันว่า Male striper สำหรับผู้ชายบางคนนั้นเป็นอาชีพที่ก้าวหน้ามาก นอกจากให้ความสุขกับผู้หญิงไม่ว่าอายุน้อยหรืออายุมากที่ว้าเหวอยู่นั้น โสเภณีชายเนี่ยยังให้บริการหญิงที่โดนสามีบังคับ ให้ร่วมเพศกับชายขายตัว ดูแล้วก็เพื่อกระตุ้นให้เขา มีความรู้สึกทางเพศ แล้วจึงนอนกับภรรยาอย่างมีรสชาตินั่นเอง บางคนเนี่ยดูเพื่อปลุกอารมณ์ทางเพศ ให้อวัยวะเพศของเขาตื่นตัวพร้อมกับรบเต็มอัตราศึกนั่นเอง ชีวิตของผู้ชายขายตัวนั้น ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ด้วยความเต็มใจ แต่เพราะเศรษฐกิจรัดตัว ตกงาน ไม่มีเงินค่าครองชีพ เขาจึงต้องกัดฟันทำไปวันๆเท่านั้น ผู้หญิงสาวสดใสน่ารักที่ไหนล่ะ จะไปใช้บริการกับผู้ชายขายตัว มีแต่สาวแก่ที่เหงา ผัวแก่ไม่สู้ ผัวทิ้งเท่านั้นแหละ ที่ร่อนไปหาเศษหาเลยเช่นนี้ ผู้ชายขายตัวนั้นจึงต้องกัดฟันทนต่อเนื้อหนังที่ให้เขาปรนเปรออยู่ตรงหน้า จะอ้วนเพละพระ หรือผอมเป็นกุ้งแห้ง ก็ต้องบริการด้วยความยินดี ผู้ชายขายตัวนั้น ไม่ใช่ไปยืนตามเสาไฟฟ้าข้างถนน แล้วเชิญชวนผู้หญิงให้ไปใช้บริการ เพราะไม่เหมือนผู้หญิง มีแต่โดนประณามและโดนแจ้งความดำเนินคดีเท่านั้น แหล่งเงินแหล่งทองของเขานั้นก็คือบาร์หรือคลับ สำหรับผู้หญิงที่จะเข้าไปใช้บริการ แขกผู้ชายทั่วไปเนี่ยห้ามเข้าอย่างเด็ดขาด จะมีเว้นแต่พนักงานที่ต้องเป็นชายล้วนๆ ถ้ารูปหล่อหน้าตาดีก็จะมีโอกาสเข้าทำงานมากที่สุด ซึ่งในนั้นเนี่ย จะเปิดไฟแสงสลัวๆ มีดนตรีและนักร้องขับกล่อม แขกที่เข้าไปเที่ยวก็จะเลือกโต๊ะตามที่ต้องการ ส่วนใหญ่ก็จะมีฐานะดีแต่งตัวดี เครื่องประดับเพชรทอง ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เก่ง แขกสาวแก่บางคนจะชอบจับมือถือแขนชายขายตัว และชอบที่จะลูบคลำเป้ากางเกงของผู้ชาย เพื่อทดสอบสมรรถภาพ หรือคุณภาพของอวัยวะเพศ ว่ามีขนาดเท่าใด ผู้ชายขายตัวนั้นจะต้องพร้อมที่จะทำทุกอย่างทุกลีลา เมื่อตกลงราคากันแล้ว ฝ่ายหญิงก็จะขับรถพาไปที่อื่นๆหรือดิ่งไปโรงแรมเลยก็ได้ ถ้าสั่งให้เขาถอดเสื้อและถอดกางเกง กางเกงในนั้นก็เป็นด่านปราการสุดท้ายให้ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ ให้ออร่าให้เธอ หรือต้องอาบน้ำฟอกสบู่เนื้อตัวให้เธอ บางคนก็เป็นหญิงวิปริตซาดิส ก็เพราะถูกสามีทิ้งเพราะพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนอย่างเหลือประมาณนั่นเอง จิตแพทย์นั้นได้ศึกษาบันทึกถึงพยาธิสภาพ และกลไกทางจิตของโสเภณีหญิง เพราะว่า เกิดจากความยากจน หรือว่าความจำเป็นถูกบังคับ และหญิงที่ด้อยการศึกษา ส่วนคนที่มีการศึกษานั้น ซึ่งพอที่จะทำงานปกติมีรายได้เลี้ยงตัวเอง แต่พอใจที่จะทำอาชีพนี้ ก็เพราะพอใจที่จะกระทำความผิดเพื่อความสุขหลากหลายจากผู้ชาย หรือว่าเพราะเธอนั้นขาดความอบอุ่น ขาดพ่อตั้งแต่อายุยังน้อย หรือว่าเคยถูกลวนลามทางเพศมาก่อน อาชีพโสเภณีเนี่ยจะช่วยให้เธอนั้นพบกับผู้ชายที่ต้องการ ชายบางคนอาจมาทดแทนให้ความรู้สึกแทนพ่อได้ ถึงแม้ จะเป็นเพียงครั้งคราวก็ตาม สำหรับโสเภณีชายนั้น ยังมีรายงานบันทึกไว้น้อย ส่วนมากจะทำเพราะความจำเป็น หาเงินได้ง่าย แต่เมื่ออายุมากขึ้น มีอาชีพที่ดีเป็นหลักเป็นแหล่งเขาก็จะเลิกไปเอง โสเภณีชายนั้นแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเกย์ซึ่งมีพฤติกรรมเป็นฝ่ายรับ หรือเข้าข่ายหญิง ก็คือ Feme ตระเวนหาชายตามถนนและสถานที่ต่างๆอย่างเช่นสวนสาธารณะ สถานบันเทิงทั่วไป และแหล่งค้าประเวณี ส่วนกลุ่มที่สองนั้นก็จะเป็นพวกให้บริการทางเพศ กับหญิงที่เปล่าเปลี่ยวต้องการร่วมเพศ ซึ่งแตกต่างไปในพยาธิสภาพทางจิต หญิงที่ไปหาโสเภณีชายในบ้าน ซึ่งเป็นบ้านเมืองของเรานั้นน่ะ จึงแตกต่างกัน ก็เพราะสิทธิทางเพศนั้นไม่เท่ากัน หญิงนั้นจะถูกมองเป็นคนไม่ดี มากๆในกาม แต่ถ้ายังมีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้ว ก็จะกลายเป็นคนคบชู้แล้วก็เลวนั่นเอง ซึ่งก็จะแตกต่างจากชายที่มีพฤติกรรมเดียวกัน และแน่นอนว่าหญิงเหล่านี้ส่วนมากจะเป็นม่าย มีฐานะค่อนข้างดี วางตัวอยู่ในสังคมแคบๆของพวกเดียวกัน ตกอยู่ในสภาพเดียวกันเกือบทั้งหมด คือเปล่าเปลี่ยวต้องการแก้แค้น ทำให้ใครๆรู้ว่าตัวเองนั้นมีอำนาจเหนือชาย แต่พวกเธอไม่เคยมีความสุขทางกามารมณ์อย่างแท้จริง เพียงชั่วครั้งเดียวก็แล้วก็ผ่านไป ในคนปกตินั้นความรัก ใกล้ชิด และตามด้วยอารมณ์ทางเพศเข้าใจและเห็นใจกัน จะช่วยให้คู่สามีภรรยานั้น มีความสุข รวมถึงกามอารมณ์นั้นด้วย มาสเตอร์จอห์นสัน กล่าวถึงกรรมวิธีในการร่วมเพศที่ปกติไว้หลายประการอย่างเช่น เริ่มจากการกระตุ้นก่อนการร่วมรัก พูดคุยและกอดจูบลูบคลำ เพื่อให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมา เพิ่มพูนขึ้นตามลำดับ จนมาถึงระยะของความตื่นเต้น นั่นก็คืออวัยวะเพศชายแข็งตัว ส่วนผู้หญิงนั้นก็จะมีน้ำหล่อลื่นทางช่องคลอด หน้าอกแข็งตั้งขึ้น ที่มีอาการคล้ายกันอีกก็คือทั้งสองฝ่ายหัวใจจะเต้นเร็ว มาถึงระยะการสอดใส่ เมื่อมีการเคลื่อนไหวก็จะกระตุ้นให้มีการเร่งเร้า เรียกว่าถึงช่วงที่มีการสูบฉีดเลือดแรงสูง จึงรู้สึกสบายตื่นเต้นและมีความสุข ระยะสุดท้ายก็จะจบลงด้วยออกัสซึม ก็คือการหลั่งน้ำกามของชายเกร็งตัวหลั่งน้ำเมือกในหญิง ซึ่งทั้งคู่นั้นก็จะรู้สึกสบาย เรียกว่าเพลียแล้วสงบสุขและมีความสุข ในระยะสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้ไม่อาจบรรลุถึงจุดสุดยอดได้ เว้นแต่ฝ่ายชายจะสามารถช่วยตัวเองให้สำเร็จความใคร่ได้ แต่ฝ่ายหญิงนั้นก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ทำให้หงุดหงิดโกรธและอิจฉาฝ่ายชาย นั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หญิงจำนวนนี้ นะ หรือกลุ่มนี้ก็ไปหาโสเภณีชาย ซึ่งจะสามารถให้ความสุขทางเพศได้มากกว่าชายคู่ขาที่แท้จริงของเธอ หญิงจำนวนนี้กลุ่มนี้จึงมีอารมณ์แปรปรวน ในช่วงของระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลง ทำให้พวกเธอนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากยิ่งขึ้น อีกกลุ่มหนึ่งก็ได้แก่หญิงที่มีพยาธิสภาพทางจิตตั้งแต่อายุยังน้อย อย่างเช่นเคยถูกลวนลามทางเพศมา ตั้งแต่กอดจูบ จนถึงขั้นถูกข่มขืนในช่วงอายุยังน้อย หญิงเหล่านี้เมื่อมีอำนาจจึงหาทางแก้แค้นผู้ชายขายตัว ในลักษณะเหยียดหยามว่าเป็นโสเภณี หาโอกาสสบประมาทและเหยียดหยามให้คุ้มกับเงินที่ต้องเสียไปในการหาความสุขและสะใจ หญิงกลุ่มนี้ที่มีจำนวนน้อยจะทำอย่างไรก็ได้เพื่อการแก้แค้นของเธอ บังคับให้โสเภณีชายนั้นต้องยินยอมออร่อให้เธอ ทั้งที่ บางคนยังไม่ชำระร่างกายให้สะอาด แถมยังบอกท่าบังคับให้ชายต้องปฏิบัติตาม กดศีรษะฝ่ายชายไม่ให้ถอนออกจากการออโร่ให้อึดอัด สำลักเจียนขาดใจตายไปเลย เธอก็มีรถยนต์พาเข้าโรงแรมม่านรูด หรือโรงแรมปกติทั่วไป แต่ตอนเสร็จกิจค้าโสเภณีชาย นั่งรถออกไปพร้อมๆกัน จนถึงกลางทางแล้วเธอจะเปิดประตูรถ เชิญเขาลงหรือไม่ก็ถีบลงไปนั่นเอง